สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดเผย 7 กฎเหล็กของการสื่อสาร ที่จะทำให้ทุกคำพูดของคุณมีพลังและน่าเชื่อถือ กฎข้อแรก ชัดเจนและกระชับพูดให้เข้าใจง่ายตรงประเด็นเลี่ยงคำฟุ่มเฟือยครับ ข้อ 2 ฟังมากกว่าพูดการเป็นผู้ฟังที่ดีทำให้คุณเข้าใจอีกฝ่าย และเลือกคำพูดได้เหมาะสมครับ ข้อ 3 ภาษากายสำคัญมาก ยิ้มสบตาและเปิดท่าทางจะช่วยสร้างความไว้วางใจครับ ข้อ 4 เคารพความคิดเห็นผู้อื่นแม้ไม่เห็นด้วยก็รับฟังและให้เกียรติเสมอครับ ข้อ 5 ความจริงใจคือหัวใจของการสื่อสารพูดในสิ่งที่เชื่อแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาครับ ข้อ 6 ปรับการสื่อสารให้เข้ากับผู้ฟังรู้ว่าใครคือคนของคุณ และจะพูดกับพวกเขาอย่างไร ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ และข้อสุดท้าย ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอการสื่อสารเป็นทักษะยิ่งใช้มากยิ่งเก่งขึ้นครับ จำไว้ 7 ข้อนี้จะช่วยให้คุณเป็นนักสื่อสารที่น่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับจากทุกคนลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ แล้วมาบอกกันหน่อยว่าได้ผลเป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ